ผมเพชรสระแก้ว นันทิพัฒน์ขนส่งครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่นอนวัดเยี่ยมครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มีพ่อสิงห์เดชก็เพชรนวัดเยอะครับ
ก็คือในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยมามากี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับดอนคิงเคยเจอกันมาไหม
ครับ ยังครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
และยังได้ข่าวไฟต์นี้เรามาแทนด้วย รู้ตัวกี่วันครับ
ก็รู้ตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
กี่กี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแต่ก็เราก็ซ้อมอยู่แล้วป่ะ
ครับ ครับก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อืมแล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ก็ที่แรกจะต่อยยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อเลยล่นมาวันนี้เลย
ครับ
ก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องการซ้อม
ครับ
สบายสบาย
ครับ
อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้กับใครวะ
ล่าสุดต่อยเพชรสยามครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ วันนั้นร้อยยี่สิบห้า
แล้ววันนี้
อันนี้ร้อยยี่สิบหกครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
เกินอยู่จุดแปดครับ
เกินจุดแปดโอ้สบายสบายเนาะ
ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็ประมาณแปดสิบแล้วครับ
แปดสิบกว่าไฟต์ได้ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ครับ ประมาณสามกิโล
สามกิโลเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวมหาสารคามครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย